สวัสดีค่ะน้องๆ พบกับสื่อผสมชุด การคูณแสนสนุก ตอนที่ห้านะคะ การคูณจำนวนหนึ่งหลักกับ สิบ ยี่สิบ สามสิบ ไปจนถึง เก้าสิบ เลยนะคะน้องๆ เดี๋ยวเนื้อหาจะเป็นยังไง เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ น้องๆ รู้ไหมคะว่า การคูณจำนวนหนึ่งหลักกับ สิบ ยี่สิบ ไปจนถึง เก้าสิบ เนี่ยคืออะไร จำนวนหนึ่งหลักคูณกับ สิบ ยี่สิบ สามสิบ สี่สิบ ห้าสิบ หกสิบ เจ็ดสิบ แปดสิบ และ เก้าสิบ หาผลคูณโดยนำจำนวนหนึ่งหลักนั้น คูณกับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ตามลำดับนะคะน้องๆ แล้วขั้นตอนที่สำคัญก็คือ เติมศูนย์ต่อท้ายนั่นเองค่ะ เรามาดูตัวอย่างกันเลยนะคะน้องๆ ตัวอย่างที่หนึ่งนะคะ หกคูณสิบ เท่ากับอะไรคะน้องๆ น้องๆเห็นไหมคะว่าพี่มีตารางสิบมาให้ทั้งหมด หก ตาราง หรือ หก กลุ่ม กลุ่มละหนึ่งสิบ เป็น หกสิบ นั่นเองค่ะน้องๆ นำหกมาคูณกับหนึ่งก็จะมีค่าเท่ากับหก หกคูณกับสิบก็จะมีค่าเท่ากับหกสิบ น้องๆเห็นไหมคะว่าเราเติมศูนย์ไว้ข้างหลังแค่หนึ่งตัว ดังนั้น หกคูณสิบ ก็จะเท่ากับ หกสิบ ค่ะ ต่อไปจะเป็นตัวอย่างที่สองนะคะน้องๆ ยี่สิบ คูณหก เท่ากับอะไรคะน้องๆ มีอยู่ด้วยกันทั้งหมด หก กลุ่มนะคะ กลุ่มละ สองสิบ หรือ ยี่สิบ นั่นเองค่ะ ซึ่งรวมกันก็จะกลายเป็น สิบสอง สิบ หรือ หนึ่งร้อยยี่สิบ ค่ะน้องๆ จะได้ว่า หก คูณ ยี่สิบ ก็จะเท่ากับ หนึ่งร้อยยี่สิบ ดังนั้น ยี่สิบ คูณ หก ก็จะเท่ากับ หนึ่งร้อยยี่สิบ เช่นเดียวกันค่ะน้องๆ เรามาดูกันนะคะ ว่าเราสามารถคิดอีกแบบหนึ่งได้ยังไง สอง คูณ หก เท่ากับ สิบสอง ดังนั้น ยี่สิบ คูณ หก ก็จะเท่ากับ หนึ่งร้อยยี่สิบ โดยเราเติมศูนย์ลงไปข้างหลังหนึ่งตัวนะคะน้องๆ ไม่ยากใช่ไหมคะสำหรับการคูณจำนวนที่ลงท้ายด้วยหลักสิบค่ะหลังจากที่เราได้ดูตัวอย่างกันไปแล้ว เดี๋ยวเรามาพบกับด่านท้าประลองกันนะคะน้องๆ เพื่อทดสอบความเข้าใจที่น้องๆได้ดูคลิปไปเมื่อกี้นะคะ ด่านท้าประลองข้อที่หนึ่งค่ะ สี่คูณยี่สิบ เท่ากับอะไรคะน้องๆ เดี๋ยวพี่จะจับเวลานะคะ ให้น้องๆลองคิดกันดูนะคะ หมดเวลานะคะน้องๆ เฉลยค่ะ เราใช้สูตรคูณแม่สี่นะคะ จะได้ว่า สี่คูณสอง เท่ากับ แปด ดังนั้น สี่คูณยี่สิบ เราก็เติมศูนย์ลงไปข้างหลังหนึ่งตัวจะกลายเป็น แปดสิบ นะคะน้องๆ เป็นไงกันบ้างคะ ใครถูกบ้างเอ่ย ด่านท้าประลองข้อที่สองนะคะน้องๆ ห้าสิบคูณหกสิบ เท่ากับอะไรคะน้องๆ เดี๋ยวพี่จะจับเวลานะคะ ให้น้องๆลองช่วยกันคิดดูนะคะ หมดเวลาค่ะน้องๆ เฉลย เราใช้สูตรคูณแม่ห้านั่นเองค่ะ จะได้ว่า ห้าคูณหก เท่ากับ สามสิบ ดังนั้น ห้าสิบคูณหก ก็จะเท่ากับ สามร้อย ค่ะ โดยเราเติมศูนย์เพิ่มไปอีกหนึ่งตัวนะคะน้องๆ ด่านท้าประลองข้อที่สามนะคะน้องๆ แปดคูณเจ็ดสิบ เท่ากับอะไรคะน้องๆ เดี๋ยวพี่จะจับเวลานะคะ ให้น้องๆลองช่วยกันคิดดูนะคะ หมดเวลานะคะน้องๆ เฉลยค่ะ เราใช้สูตรคูณแม่แปดนะคะ แปดคูณเจ็ด เท่ากับ ห้าสิบหก ดังนั้น แปดคูณเจ็ดสิบ ก็จะเท่ากับ ห้าร้อยหกสิบ ค่ะ ใครตอบถูกทั้งสามข้อ พี่ก็ขอชื่นชมนะคะ น้องๆ เก่งมากเลยค่ะ จบไปแล้วนะคะน้องๆ สำหรับด่านท้าประลองทั้งสามข้อ ต่อไปเรามาสรุปเนื้อหาที่เราได้ดูไปกันนะคะ จำนวนหนึ่งหลักคูณกับ สิบ ยี่สิบ สามสิบ สี่สิบ ห้าสิบ หกสิบ เจ็ดสิบ แปดสิบ และ เก้าสิบ เราสามารถหาผลคูณได้นะคะน้องๆ โดยการนำจำนวนหนึ่งหลักนั้น คูณกับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด และ เก้า ตามลำดับนะคะน้องๆ แล้วเราเติมศูนย์ต่อท้ายลงไปนะคะ เช่น สามสิบ คูณสอง น้องๆก็นำสามมาคูณกับสอง มีค่าเท่ากับหก แล้วน้องๆเติมศูนย์ไปข้างหลังหนึ่งตัวนะคะ คำตอบก็จะมีค่าเท่ากับ หกสิบ ค่ะ ไม่ยากใช่ไหมคะน้องๆ สำหรับการคูณจำนวนหนึ่งหลัก คูณกับจำนวนที่ลงท้ายด้วยศูนย์ จบไปแล้วนะคะน้องๆ สำหรับสื่อผสมชุดการคูณแสนสนุกตอนที่ห้า การคูณจำนวนหนึ่งหลักกับจำนวนที่ลงท้ายด้วยศูนย์ค่ะ พบกันใหม่ตอนต่อไปนะคะน้องๆ สำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ